สวัสดีครับ วันนี้เราไปติดตามทั่วไทย by โกดำมีข่าวสารทั่วไทยมากมายไปชมกันเลยครับ
จังหวัดสุโขทัย กำนันผู้ใหญ่บ้านสุดทน รวมตัวประท้วงขับไล่นายอำเภอคีรีมาศ ที่ลานด้านหน้าอาคารที่ว่าการอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย มีการรวมตัวประท้วงของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันทั้ง10ตำบลของอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย จำนวน345คน พร้อมด้วยกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และพลังมวลชนสตรีในพื้นที่รวมทั้งสิ้นเกือบ400คน โดยการประท้วงมีการปราศัยและออกแถลงการข้อร้องเรียน ขับไล่นายบรรหารบุญมีนายอำเภอคีรีมาศโดยขอให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงทำการออกคำสั่งย้ายนายอำเภอคีรีมาศออกจากพื้นที่ โดยข้อเรียกร้องดังกล่าวอ้างว่านายอำเภอคีรีมาศมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง ในการบริหารงานจนกระทบกับการทำงานของราษฎรในพื้นที่ รวมทั้งกระทบกับการทำงานของส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและความรู้สึกของข้าราชการที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอคีรีมาศ โดยมีการอ้างถึงนายอำเภอมีพฤติกรรมแสดงความเกรี้ยวกราด ฉุนเฉียวด่าทอหนีออกจากที่ประชุม ถ้ามีการประชุมในพื้นที่ตำบลใด ผู้ร่วมงานต้องยืนรอเข้าแถวต้อนรับในทุกตำบล เพื่อให้เกียรติว่าตนเองเป็นนายอำเภอ รวมทั้งเมื่อนายอำเภอไม่พอใจในเหตุการณ์ใดๆแม้จะอยู่ในที่สาธารณะ ก็ไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้ จะใช้คำพูดหยาบคายด่ากราดไม่เหมาะสม รวมทั้งการข่มขู่จนทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหวาดกลัว ไม่มีกำลังใจทำงานท้อแท้จนกระทั่งมีการอยากย้ายไปทำงานยังท้องที่อื่นเป็นจำนวนมาก อีกทั้งมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและชาวบ้าน ด่าทอเกรี้ยวกราดจนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานท้อแท้หมดกำลังใจ โดยเฉพาะหมออนามัยท้อแท้ถึงขั้นจะลาออกจากราชการ โดยสุดท้ายการร้องเรียนและปราศัยออกแถลงการนั้น ได้ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ช่วยย้ายนายอำเภอออกนอกพื้นที่ก่อนที่ปัญหาดังกล่าวจะพอกพูนจนอาจทำให้เกิดการลุกฮือเกิดม็อบขับไล่นายอำเภอที่อาจจะร้ายแรงไปกว่านี้ นายวิทูลแดงอิ่นกำนันตำบลหนองกระดิ่งหนึ่งในแกนนำได้กล่าวในเรื่องนี้ว่า เจ้าที่และข้าราชการทุกฝ่ายในทุกวันนี้ทำงานด้วยน้ำตาทำงานด้วยความลำบากใจ ทุกหน่วยงานเกิดความขัดแย้งแม้กระทั่งลูกจ้างส่วนราชการในอำเภอ ยังโดนดุด่าไม่มีใครทำงานด้วยความสุขการพัฒนาพื้นที่ก็ล่าช้า ตนเองไม่อยากให้นายอำเภอยังอยู่ที่นี่การพัฒนาแย่มากก็ขอให้ย้ายนายอำเภอออกไปนอกพื้นที่โดยเร็ว ขณะที่นายบรรหารบุญมีนายอำเภอคีรีมาศได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า จากที่ได้ฟังการปราศัยประท้วงในครั้งนี้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง โดยตนเองนั้นพยายามของงบพัฒนาพื้นที่ต่างๆในแต่ละตำบลมาโดยตลอด ตรงตามระเบียบทางราชการนับแต่มารับตำแหน่ง ได้มุ่งทำงานอยู่3เรื่องด้วยกันคือ มุ่งทำงานแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของคนคีรีมาศ มุ่งแก้ไขปัญหายาเสพติดและมุ่งช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทั้งหมด โดยเรื่องที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาเพราะว่ายังทำงานกันไปตามปกติ เพียงแต่ว่ามีปัญหากับคนบางคนเท่านั้น ซึ่งในขณะนี้ก็มีผู้ใหญ่บ้านหลายคนกำนันบางคนรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ ก็ยังส่งไลน์มาให้กำลังใจบอกว่าให้สู้ๆตนเองเข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่มีการกล่าวหาร้องเรียนกันนั้น อาจจะเป็นเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกันในบางคน ที่สำคัญคือเป็นเรื่องภายในสำนักงานนั่นเอง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกหรือประชาชนเลย ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพงเทพสาครผู้สื่อข่าวจังหวัดสุโขทัยดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนเร่งปฏิรูปพลิกโฉมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อลงกรณ์ พลบุตรชู 641 เทคโนโลยีใหม่ Made in Thailand นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเทคโนโลยีเกษตร 4.0 และประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม AIC Architect and Innovation Center เปิดเผยถึงผลงานความคืบหน้าของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เทคโนโลยีเกษตร 4.0 ประจำเดือนมกราคม 2565 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 ยุทธศาสตร์การปฏิรูปภาคเกษตรกรรมของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า จากผลการปฏิรูปการบริการและการบริการภาครัฐของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการดำเนินงานของศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม AIC มีความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พอใจต่อผลการทำงานล่าสุด โดยเฉพาะการดำเนินงานด้านระบบบริการภาครัฐด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล GovTech ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความคืบหน้าถึง 70% จากพัฒนาบริการภาครัฐทั้งหมด 176 ระบบ เปลี่ยนเป็นการบริการภาครัฐด้วยดิจิทัล Digital Service แล้ว 156 ระบบ ซึ่งในส่วนนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นและให้บริการแล้ว 109 ระบบ หรือคิดเป็น 70% ส่วนการพัฒนา NSW National Single Window 54 ระบบ อยู่ระหว่างการพัฒนาปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ 47 ระบบ ในขณะที่ด้านระบบฐานข้อมูลดิจิทัล Big Data โดยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ ได้เชื่อมโยงข้อมูลสู่ภูมิภาคกับศูนย์ AIC เช่น ศูนย์ AIC จังหวัดเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในการพัฒนาฐานข้อมูลเพื่อการวิจัยและพัฒนาเกลือทะเลไทย เชิงบูรณาการ การวิจัยและพัฒนาต้นแบบด้านไอทีเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการด้านเกษตรกรรม และศูนย์ AIC จังหวัดเชียงราย ในการดำเนินโครงการแฟลกชิพร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงราย เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมกาแฟอาราบิก้า การใช้งานระบบ CKAN เพื่อจัดทำ Data Catalog เป็นต้น ทั้งนี้นายอลงกรณ์ได้สั่งการให้มีการจัดประชุมเรื่อง NSW เป็นการเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศ และการพยากรณ์ข้อมูลราคาและตลาดสินค้าเกษตรในต่างประเทศ สำหรับด้านเกษตรอัจฉริยะ ได้มีการรายงานการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการเกษตรอัจฉริยะ ปีพ.ศ. 2565 ถึง 2566 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และการขับเคลื่อนการบูรณาการด้านเกษตรอัจฉริยะ ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ดำเนินโครงการเกษตรแม่นยำ 2 ล้านไร่ จับคู่เกษตรแปลงใหญ่ บิ๊กฟาร์ม กับบริษัทอุตสาหกรรมเกษตรขนาดใหญ่ บิ๊กบาเทอร์ โครงการความร่วมมือด้าน smart farming กับบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชน เพื่อขับเคลื่อนแปลงใหญ่เกษตรอัจฉริยะข้าว และระบบช่วยการตรวจประเมินระยะไกล Remote Audit หรือการตรวจผ่านระบบออนไลน์ แปลง GAP และเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิก แอปพลิเคชันเกษตรแท็ก สำหรับด้านอีคอมเมิร์ซได้มีการขับเคลื่อนเรื่องแผนการกระจายผลไม้ในประเทศ และความร่วมมือด้านการเกษตรและการค้าไทยบาเลน รวมทั้งโครงการ Thailand E-Commerce Village ส่วนงานด้านธุรกิจเกษตร Agribusiness มีการนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาแบรนด์ธุรกิจ SMEs ด้วยการสร้างสรรค์ character ให้โดนใจกลุ่มผู้บริโภค และการประชาสัมพันธ์การจัดงานตลาดนัด Local CIP Fair และ Character Walking Street โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ในระหว่างวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ 2565 นอกจากนี้ นายอลงกรณ์ได้มอบนโยบายให้คณะอนุกรรมการด้านธุรกิจเกษตร ศึกษาจุดอ่อนจุดแข็งในเรื่องของระบบธุรกิจเกษตรแบบ Contract Farming ภายใต้กฎหมายปัจจุบันว่า มีจุดอ่อนจุดแข็งที่จะต้องดำเนินการแก้ไขพัฒนาอย่างไร และการขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่ ด้วยคณะทำงานของ AIC ในการพัฒนาธุรกิจเกษตร ทางด้านผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการทำงานของ AIC ที่ผ่านมา มีการนำเสนอความก้าวหน้าในเรื่องของการเชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพผลิตสินค้าเกษตร สคก.กับศูนย์ AIC โดยกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งในปัจจุบันมีการทำโครงการเชื่อมโยงองค์ความรู้ของศูนย์ AIC ผ่านสคก.ใน 6 เขตพื้นที่ โดยเกษตรกรสามารถนำความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและเทคโนโลยีการผลิต ที่เป็นองค์ความรู้จาก AIC ไปใช้ในแปลงเกษตรได้เป็นอย่างมาก และมีการสนับสนุนงบประมาณในกิจกรรมต่างๆ เพื่อการพัฒนาเกษตรกรครบรอบด้าน ผ่านการดำเนินงานของศูนย์สพก.และเครือข่าย การนำ Innovation Catalog มาใช้ประโยชน์กับเกษตรกรของศูนย์ AIC จังหวัดระยอง ร่วมกับศูนย์สพก.หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกรในพื้นที่ สำหรับผลการดำเนินงานด้านแคตตาล็อกนวัตกรรม AIC Innovation Catalog มีจำนวน 641 เทคโนโลยีต่อนวัตกรรม เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมจาก AIC ผ่านสคก.จำนวน 7,679 ราย สคก. 882 แห่ง มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมจาก AIC จำนวน 55 แห่ง และการรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของคณะทำงานคัดเลือกรางวัล AIC Award และพิจารณาเชิญผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะเรื่องเข้าร่วมในคณะทำงาน AIC Award อีกทั้งการประชาสัมพันธ์นิทรรศการเสมือนจริง AIC จุฬาสระบุรี Virtual Expo 2022 ซึ่งจัดโดย AIC จังหวัดสระบุรี ที่จะมีขึ้นในวันที่ 24-25 มีนาคม 2565 นายอลงกรณ์ได้เน้นย้ำถึงการปฏิรูปภาคเกษตรของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ และภาคเกษตรกร โดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ Made in Thailand รวมถึงการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและศาสตร์พระราชา ถือเป็นพื้นฐานสำคัญเสมือนคานงัดการพัฒนาไปสู่เกษตรมูลค่าสูง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและประเทศชาติ ทั้งนี้เป็นผลจากการประชุมล่าสุด ซึ่งมีนายอลงกรณ์ทำหน้าที่ประธาน พร้อมด้วยนายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายปรินทร์ พานิชภักดิ์ ประธานอนุกรรมการธุรกิจเกษตร นายฉันทานนท์วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สสก. ประธานอนุกรรมการกบเทคและบิ๊กเดต้า ดร.วราพร พรหมพจน์ ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะ นายกิจถาโภคาสถิต ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอีคอมเมิร์ซ รองศาสตราจารย์ดร.อนัทชัยรัตกุล ดร.ดาเลศกิติโยภาส นายสุวิทย์รัตนจินดา ประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทย ผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย ผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ ผู้แทนกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษา ภาคเอกชน และศูนย์ AIC จากทั่วประเทศ ได้ร่วมประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ในการขับเคลื่อนคณะอนุกรรมการทั้ง 4 ด้าน ด้าน Big Data และ GovTech ด้านเกษตรอัจฉริยะ ด้าน E-commerce ด้านธุรกิจเกษตร Agribusiness และศูนย์ AIC 77 จังหวัด และศูนย์ AIC ประเภทศูนย์แห่งความเป็นเลิศอีก 23 ศูนย์
แฮปวีคืออะไร ทำไมต้องแมกนีเซียม แฮปวีเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าแมกนีเซียมแอนไทเซนส์ที่วิจัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมามากกว่า 20 ปี โดยที่แมกนีเซียมจะเร่งภูมิคุ้มกันในร่างกายมากกว่า 325 รายการ และใช้เทคโนโลยี Antisense เพื่อให้ไวรัสนั้นอ่อนแรงนั่นเองครับ และปลอดภัยผ่านการยืนยันจากผู้ใช้งานทั่วประเทศ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานนะครับผม หาซื้อแฮปวีได้ที่นี่เพจตลาดเลหลัง สามารถเข้าไปที่เพจและ inbox หาเราได้เลยครับ หรือหากท่านสนใจช่องทางอื่นก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตลาดเลหลัง สวัสดีครับ